เย็นวันศุกร์ อิกวานพกรถของเล่นคันโปรดที่พ่อทำให้ด้วยมือ ไปเล่นที่สนามเด็กเล่น แต่มื้อหนึ่ง เขาวางของเล่นลงบนพื้นหญ้า แล้วมัวไล่จับเพื่อนจนลืมสนิท พอกลับมาหาของเล่นก็หายไปแล้ว เขานั่งนิ่ง หัวใจหนักอึ้ง รู้สึกเสียดายและเศร้า เพราะรถคันนั้นไม่ใช่แค่ของเล่น แต่เป็นของที่พ่อทำให้ด้วยความรัก ขณะกำลังจะร้องไห้ เขาเห็นเด็กผู้ชายอีกคนกำลังเดินหาของในทรายเหมือนกัน เราทำรถบังคับหาย เด็กคนนั้นพูดเสียงสั่น อีกวานมองหน้าเด็กคนนั้นแล้วรู้สึกเหมือนเห็นตัวเอง เขาจึงช่วยกันค้นหาอยู่พักใหญ่ และในที่สุดก็เจอรถบังคับที่ติดอยู่หลังเต็นท์เครื่องเล่น เด็กชายยิ้มทั้งน้ำตา ขอบใจนะ เรานึกว่ามันหายไปแล้ว แม้อีกวานจะยังไม่เจอของเล่นของตัวเอง แต่หัวใจเขากลับโล่งขึ้นแปลกๆ เมื่อกลับบ้าน เขาเล่าเรื่องให้พ่อฟัง พ่อยิ้มอบอุ่นและพูดว่า ของหายแล้วหาใหม่ได้ แต่หัวใจที่พร้อมช่วยคนอื่น ลูกสร้างเอง และไม่มีใครเอาไปจากลูกได้เลย อีกวานฟังแล้ว รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบสว่างขึ้น แม้ไม่มีรถของเล่นในมือก็ตาม ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ การช่วยเหลือคนอื่นทำให้เราได้สิ่งที่มีค่ากว่าของใช้ นั่นคือ หัวใจที่อ่อนโยนและแข็งแรง